ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะคะกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่อง Style Podcast นะคะที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นออให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆนะคะ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ ออโชว์ศักยภาพทางการเงิน ชำระคืนหุ้นกู้ หนึ่งร้อย ล้านบาทตามกำหนด เดินหน้าธุรกิจตามแผน บริษัท All Inspire Development จำกัดมหาชน หรือชื่อย่อในตลาดหุ้นว่า อ โชว์ศักยภาพความแข็งแกร่งทางการเงิน พร้อมเรียกความเชื่อมั่นจากนักลงทุนและผู้ถือหุ้น โดยการชำระคืนหุ้นกู้รุ่น อ สองสองหก เอ วงเงินกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ตามกำหนดเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยเงินของบริษัทครบเต็มจำนวนเรียบร้อยแล้ว โดยไม่ต้อง roll over หลังจากนี้เตรียมเดินหน้าตามแผนธุรกิจภายใต้แนวคิด All New Era ซึ่งมั่นใจว่าผลดำเนินงานจะเป็นไปตามแผนงานที่วางไว้อย่างแน่นอน นายธนากร ธนวริศ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท All Inspire Development จำกัดมหาชน เปิดเผยว่าจากการออกหุ้นกู้ระยะยาวของบริษัทครั้งที่สองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รุ่น อ สองสองหก เอ ที่ผ่านมา ซึ่งครบกำหนดชำระเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วงเงินกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท โดยบริษัทได้ดำเนินการชำระหนี้หุ้นกู้ด้วยเงินของบริษัทครบเต็มจำนวนเรียบร้อยแล้ว สะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทางการเงินของบริษัท และความสามารถในการดำเนินธุรกิจ ซึ่งหลังจากนี้มั่นใจว่าจะสามารถดำเนินงานได้ตามแผนงานที่วางไว้ สำหรับการชำระคืนหุ้นกู้ครบเต็มจำนวน โดยไม่ต้อง roll over จะเป็นการเรียกความเชื่อมั่นของนักลงทุนและผู้ถือหุ้น ต่อสถานการณ์ทางการเงินที่แข็งแกร่งของบริษัทในการดำเนินธุรกิจต่อไป ทั้งนี้บริษัทขอขอบคุณนักลงทุนและผู้ถือหุ้นที่ให้ความไว้วางใจและเชื่อมั่นในความสามารถในการบริหารงานของบริษัท ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังคงเดินหน้าลุยตามกลยุทธ์ที่วางไว้ภายใต้แนวคิด All New Era All Inspire ยุคใหม่ ที่ไม่หยุดแค่อสังหาริมทรัพย์อีกต่อไป เพื่อนำพาองค์กรไปสู่การเติบโตอย่างก้าวกระโดด รองรับการเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาว และเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามที่ตั้งไว้ นายธนาธรได้กล่าว เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาของข่าวหุ้นอที่เรานำมาเสนอกันวันนี้กันบ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณอัปเดตข่าวหุ้นอจากผู้จัดการออนไลน์ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ